สวัสดีจ้า ทักทายกันนะคะ ตอนนี้ค่ะบีกับแฟนกำลังจะเดินทางไปช้อปปิ้งนะคะ หลังจากที่เราservice ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ เราออกจากบ้านมาแล้วนะคะ เราก็ จะเดินทางต่อนะคะ ไปที่ Einkaufscenter นะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้บีก็ไป service มานะคะ กับแฟนนะคะที่ อุนเทนโวลนะคะ เป็น ชื่อเมืองนะคะของบ้านลูกค้า ตอนนี้เรานะคะ service กันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะพากันเดินทางนะคะ ไปช้อปปิ้งค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเราอยู่กันบนทางด่วนจ้ะ วันนี้นะคะเมฆเยอะมากๆ อากาศก็หนาวนะคะ ข้างนอก ตอนนี้จ้ะเพื่อนๆเราก็มาอยู่กันที่ Einkaufscenter จ้า <laughs> มาช้อปปิ้งอีกแล้วนะ วันนี้ เราอยากได้กางเกงยีนนะคะ แล้วก็ เสื้อกันหนาว2ตัว ส่วนแฟน เรานะคะก็จะมาหารองเท้ากันหนาว
Schon.
ซูชิมาร์เก็ต
Tagelang nur geschaut beim
H&M โอเค โย
Lady.
ยะ <laughs> อยากได้อยู่นะ ตู้สี่นะ
Naja.
เด่น
Ja, ist alles Plastik.
ฮะ
Plastik.
พลาสติกเหรออา โซ
Ja, wir dann kein echtes Fell.
โอเค
Ist verboten bei uns.
เหรอโอเค
In Europa macht man nicht mehr. Du echtes Fell hast, wirst du angeschüttet mit Farbe.
อ๋อ
Von die Grünen, weißt? Wenn sie sich nicht auf die Straße kleben, machen sie das.
อืม เท่าไหร่
Ja. Das ist Plastik.
50 Euro โอเค
Ja, das macht man.
วีเดนไหม
Ja, sicher.
อืมอ๋อ โอเค
Alles gut.
ปะ
Willst du irgendwas? Rockerl oder so?
ย้อย
Das ist die Damenabteilung, gibt es eh nur Damen-Jeans. Ja. Wo findet man was für normale Größe? Jeans hier? Hier? Welche Größe hast du?
อ๋อ 36 เออ ja.
Ja.
<laughs> เราได้กางเกง4ตัวเลยนะคะ เสื้อ2ตัว
Ich finde, dann schaut er runter, bei mir sieht man das Handy.
มาอีกแล้วค่ะ พากันมาทานอาหารจีนอีกแล้ว ถ้าได้แวะเข้ามาก็จะพากันมาทานอาหารที่นี่นะคะ อันนี้ข้าวผัด มันจะไม่เหมือนข้าวผัดไข่ มันจะเหมือนข้าวผัดกะเพรา Dankeschön มาเร็วมาก อันนี้เป็นเทปันยากินะคะ ก็คือว่าเราไปเลือกเอาเนื้อสัตว์กับผักที่เราชอบ แล้วเราก็หนีบกิฟอันนี้ไปให้เขานะคะ ว่าเราต้องการซอสแบบไหน เขาก็จะเขียนไว้ว่าเราอยู่โต๊ะ 13 แล้วก็ซอสที่เราเลือกนะคะ เป็นซอสนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเอามาเสิร์ฟเราที่โต๊ะนะคะ
Mhm.
A ถึง J นะคะ เขามีซอสให้เลือกนะ ที่บีมากินจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ จ่ายเป็นแบบรายหัว เรากินบุฟเฟ่ต์แล้วเราก็จ่ายค่าน้ำต่างหาก
Wow.
<laughs> หาว ตอนนี้นะคะพากันแบบว่าอิ่มมากๆนะ แล้วก็จะพากันกลับบ้านแล้ว ที่แรกว่าจะพากันไปอีกห้างหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อรองเท้าให้แฟนนะคะ เพราะว่าห้างเนี้ยรองเท้าของแฟนไม่มีนะคะ แล้วทีนี้ ก็เลยว่าจะพากันไปซื้อรองเท้านะคะ เพราะว่าได้แต่ของบีเนาะ ของแฟนยังไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แฟนว่าจะเปลี่ยนรองเท้า รองเท้านี่แกเปลี่ยนทุกปีนะคะ เพราะว่าเราสองคนชอบซื้อรองเท้านะ ก็จะใช้แค่แบบปีปีหนึ่งนะคะ อย่างตอนนี้แกมีแต่รองเท้าที่เอาไว้ใส่ช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็จะต้องซื้อรองเท้าหน้าหนาว เพราะว่ามันจะหนา มันทำให้เท้าอุ่นนะคะ เป็นรองเท้าหน้าร้อนมันก็จะแบบเป็นผ้าบางๆนะ มันก็ไม่ค่อยอุ่นเท้านะคะ แล้วทีนี้ห้างนี้ไม่มีนะคะ เราต้องไปอีกห้างหนึ่ง แต่ว่าพากันทานข้าวอิ่มมากๆนะคะ ก็เลยแฟนบีก็เลยแบบขี้เกียจนะจ๊ะ แกเลยบอกว่าถ้างั้นกลับบ้านเถอะเอาไว้อาทิตย์หน้า <laughs> อาทิตย์หน้ามาใหม่ <laughs> ก็ดีนะคะ จะได้มีกิจกรรมทำ <laughs> เอาละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าบีได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ตั้งใจว่าจะซื้อกางเกง2ตัวแล้วก็เสื้อ2ตัวนะ บีได้กางเกงมา4ตัวเลยนะคะ แล้วก็เสื้อ2ตัวนะคะเสื้อนี่30ยูโรกางเกงก็30ยูโรนะคะ ประมาณนี้แฟนบีจ่ายไปเท่าไหร่280ยูโรนะคะ แวะเข้ามาที่เอาโฮปเซ็นเตอร์มาซื้อของใช่ไหม ก็จะต้องพากันกินบุฟเฟ่นะคะ ร้านจีนนะคะ ก็ไม่ได้กินบ่อยหรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้าได้แวะเข้ามานะคะ เราก็ถึงจะมีเวลากิน เพราะว่าวันนี้ที่แรกว่าจะมาซื้อของอย่างเดียว แล้วก็จะพากันกลับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกชายจะมานะคะ ลูกชายเขาเปลี่ยนเวลามานะคะ เราก็เลยแบบมีเวลา แฟนก็เลยว่าถ้างั้นก็ไปกินข้าวกันก่อน วันนี้มีแสงแดดจ้ะ ตอนเช้าอากาศแบบว่าอึมครึมถนนเปียกนะ ตอนนี้แดดส่อง มีแดดก็ดีนะคะ ถ้าเวลาหน้าหนาวแล้วมีแดดจ้ะเพื่อนๆ เอาละจ้ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเนาะ ตอนนี้บีก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ได้กางเกงมา4ตัวเลยนะ แล้วก็เสื้อ2ตัวนะคะ เสื้อนี้เป็นเสื้อแบบเดียวกันแต่แค่คนละสีเฉยๆนะ <laughs> ว่าไงคะคุณโทนี่ลูก <laughs> ว่าไงคะ Alles gut <laughs> อยากเล่นแต่บอลโทนี่ เอาละจ้ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆไปซื้อของมานะคะ ก็ได้ของที่อยากได้แล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันเนาะในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
Wiedersehen.